นี่ครับ อย่างที่ผมเขียนไว้เลยครับ เป็น สาม เหตุการณ์ ผมนำมาอยู่ในคลิปเดียว สาม เหตุการณ์อะไรบ้างที่มันเฉียดตายครับ ไปดูกันครับเพื่อนๆ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห เฉียดไหม โอ้โห ก้อนหิน เพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะเป็นต่างประเทศอะ เมื่อคนแรกเป็นไง เห็นไหมเห็นคนแรกเปล่า หู นี่ อื้อหือ นี่นี่ เป็นไง เคยทำกันไหม เคยทำกันหรือเปล่า โห รถไฟอะครับ เคยทำกันไหม <laughs> เฉียดตาย นี่คือคลิปแรกของการเฉียดตาย ไปดูคลิปที่สอง คลิปที่สองคนนี้เขาลาก เห็นไหมครับ ลาก เอ่อ เขาเรียกรถอะไรอะลากเข้าไปในลิฟต์ ในลิฟต์ขนของอะ แล้วลิฟต์ตก ดีว่าเขาไม่ได้อยู่ข้างในด้วยอะครับเพื่อนๆ โอ้โห เฉียดตายจริงป่ะ เนี่ยดูดิ ถ้าเขาอยู่ข้างใน เขาตกลงไปด้วยนะน่ะ ส่วนคลิปนี้ครับ คลิปนี้เหมือนไอ้ไอ้หนุ่มคนเนี้ยจะมาเก็บนี่ จะมาเก็บกิ่งไม้ที่มันขวางถนน แล้วจะขับรถไปอ่ะ แต่ปรากฏว่าพอเขาเงยหน้าขึ้นไปบนภูเขาอ่ะ มันเป็นก้อนหินกำลังตกลงมา แล้วแล้วไม่น้อยด้วยนะ เป็นก้อนหินที่ตกลงมาไม่น้อยด้วยครับ นี่แหละคือเหตุการณ์เฉียดตาย อือหือเป็นไงครับ อือหือ เนี่ย นี่คือเหตุการณ์จริงเลย <laughs> นี่คือไม่ใช่เมค นี่คือของจริงเลยครับ นี่เดี๋ยวดูนะทุกคน โอ้โห ก้อนหิน นี่นี่นี่ก้อนหินเต็มเลย ถ้าเขาไม่รีบหนีทุกคนว่าไม่เฉียด เผื่ออาจมีสิทธิ์ประเดิมคลิปที่ห้ากะโหลกเลยครับ น่ากลัวกว่าผีอีกปะ เหตุการณ์แบบเนี้ยทุกคน น่าจะเป็นการพูดคุยของพบปะครอบครัวเงี้ยครับ แต่มีอะไรผิดปกติไปดูกันครับ มีแน่นอนอยู่แล้ว แต่ละคลิปอะ นี่คือสิ่งที่ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หายใจไม่ทันว่ะ เสียงแหกเลย นี่คือสิ่งที่กล้องจับได้ครับเพื่อนๆ ลูกใครอยู่ในรถเนี่ย โอ้โห หลอนว่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าจะไม่เอาลูกเขาออกมาจากในรถหรือ และดูหน้าดูจากสีหน้าแล้วแบบหน้าซีด ไม่มีใครอยู่ในรถ เพราะว่าเด็กๆอยู่ที่นี่หมดแล้ว เด็กๆอยู่นี่อยู่นี่หมดแล้วครับ เขาก็ตั้งคำถามว่าในรถคือใคร แต่ครอบครัวนี้ไม่ได้อธิบายไว้ว่า มีลูกที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว ไม่ไม่ได้อธิบายไว้อย่างนั้น เลยเลยไม่รู้ว่าเด็กที่นั่งอยู่ในรถอ่ะ คือใครกันแน่ โอ้โห นี่ครับน่ากลัวว่ะ อ่านจากสีหน้าแล้ว ดูน่าสงสาร ผมให้ ห้ากะโหลก ผมคิดว่ามันหลอน คลิปนี้เป็นการถอนคุณไสยที่เกิดขึ้นจริงๆ ในประเทศอินโดนีเซียครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นวิธีการทำแบบนี้ของอินโดนีเซียและของไทย ของไทยทำเหมือนกันเลย ไปดูว่าเขาทำยังไงครับ ไปดูกันก่อน
Nyebut to Mbak Ika.
Oh, sakit Om. Aduh.
Soalnya ditarik.
เขาเจ็บจากการโดนกด หรือว่า เจ็บ จากคุณไสยที่เขาโดนกันแน่วะ
Sampeyan bener-bener ae, kari C I D.
Bro, ntar tadi bengok gak apa-apa, cek enak cocok di tempat. Nah, wis ketok.
Iya.
Hmm, ya, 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 ya.
Ini lho kelihatan.
Nah, ini kelihatan nih jarumnya nih.
Mendet iki Mbak Ika. Hmm.
มีแน่เลยอันเนี้ย
Yang tadi nggak ada ya, belum.
Iku mang tarik-tarikan.
Oh, ini yang ini.
อุ้ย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 
Ini jarumnya nih.
อะไรอ่ะ
Gede sing jarum.
เฮ้ยเข็มว่ะเพื่อนๆ
Lumayan.
Luwara menang.
Luwara.
โอ้ยมีโอ้โหมีหลาย
Nah, ini udah empat yang ketarik.
เล่มแล้วเนี่ย
Situ se bengkong wau sing nangis wau.
Sing paling loro.
Sampai bengkong.
Amazing
Kula wau enten kali malih.
ตรงนี้เจ็บ ผมว่าเจ็บ เอาไอ้นี่ขูดเนี่ยเจ็บ
Jadi kok gak apa-apa.
ช้อนเนี่ย โห โหแดงเลย เมื่อกี้ อะไรอีกอะ
Oh, ini jarumnya.
อุ้ยขนลุกว่ะ
Gede, lebih gede.
ขนลุกเยอะ
Tuh sampai nancep ya kulitnya.
โอ้โหเข็มอีกตะปู
Tancep ning cabe.
ตะปู
Tancep ning cabe, Mas.
โอ้ ย
Oh, dek cabe.
Tancep ning cabe.
Tusuk.
Tusuk.
Kan panas lombok ini.
รอบนี้ตะปู
Hmm.
โอ้โห เม็ดเบ้อเริ่มเลยเพื่อนๆพริก เฮ้ย เข้าไปอยู่ในไข่ได้ไงวะพริก ว้าว มีเท่านี้ครับ การถอนของของประเทศอินโดนีเซียครับเพื่อนๆ จากการเอาไข่ ผมไม่รู้ อันนี้เป็นคลิปที่ไม่มีการอธิบายอะไรมาเหมือนเหมือนก่อนหน้าที่ผมเคยทำ เป็นคลิปเขามาถึงเขาก็ทำแบบนี้เลยอะครับ ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไปทำอะไรมาถึงได้โดนคุณไสย แต่ที่รู้ๆคือมีตะปู มีเข็ม เมื่อกี้มีพริก เหมือนประเทศไทยครับ อันนี้เหมือนของคนไทยที่ผมเคยเห็นเอาไข่มา แต่เขาไม่ได้กดแรงนะ เอาไข่มาโดนตามตัวอะไรเงี้ย พอพอปอกไข่ออกมาแล้ว เป็นผ้าอนามัย เป็นผ้าโรงพยาบาล เป็นผ้า เฮ้ ผ้าโรงพยาบาล เป็น <laughs> เป็นเศษผ้าอนามัยที่ผมเคยเห็นนะนะ ผมหลายคนพูดมาเยอะมาก ผมชอบทำของอินโดนีเซีย มีแต่คอมเมนต์ที่บอกว่าของอินโดนีเซียคือต้นกำเนิดแห่งการทำคุณไสย เขาพูดอย่างนั้นนะ ซึ่งจริงเท็จผมไม่รู้ นี่คือคริสต์มาส คริสต์มาสสยองครับผม มันเกิดอะไรขึ้นในคลิปวิดีโอนี้ เราไปดูคลิปนี้กันครับผม มีอะไรเกิดขึ้นในคลิปนี้เอ่ย โอ้โห ชัดเลยว่ามีอะไร โอ้โห เป็นภาพ มันเป็นภาพ มันเป็นภาพจากกล้องอะไรอ่ะ ทุกคนบอกผมหน่อยว่ามันมันเป็นภาพจากกล้องอะไร ทำไมดูหน้าบูดเบี้ยวเลยผู้หญิงคนนี้ แต่ไฮไลท์คือตรงนี้ นี่ไฮไลท์คือเด็กคนนี้ที่ยืนอยู่ข้างๆเด็กเสื้อแดง ไม่รู้มันคือจากกล้องอะไรเหมือนเขาเอานิ้วๆชี้ด้วยนะ น่าจะเป็นมอนิเตอร์อ่ะ น่าจะกล้องวงจรปิดหรือเปล่า เขาสงสัยเด็กคนนี้ว่าเป็นใคร เป็นใคร มายืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร หลอนครับ ตามชื่อเลยคริสต์มาสหลอน หาคำตอบไม่ได้นะครับ ว่าเด็กคนนี้คือใคร เพราะว่าผู้ปกครองของเด็กเหล่านั้นไม่รู้จักเด็กคนที่อยู่ในวิดีโอเลย อาจเป็นไปได้ว่าเด็กคนนี้เสียชีวิตไปแล้ว และอยากจะมาร่วมงานคริสต์มาสกับเด็กๆคนอื่น หรือไม่เขาอาจจะเคยอยู่ตรงนี้และเสียชีวิตตรงนี้ น่าจะเป็นโรงเรียนตรงเนี้ย ผมคิดว่านะ เอาไปเลยความหลอน สี่กะโหลกครับเพื่อนๆ มีน้องคนเนี้ยเขาส่งมาเขาส่งรูปเนี้ยมาให้ผม บอกพี่ครับ ช่วยดูให้ผมหน่อย ผมก็ดูเนี่ยทุกคนเห็นปะที่ที่น้องเขาวงไว้เนี่ยเขาบอกว่าพี่ดูให้ผมหน่อยนะครับผมก็เห็นตอนแรกเฮ้ยมันเหมือนหน้าคนอะแต่มันก็มันยังไม่ชัดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเฮ้ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ติดอยู่ตรงกระจกหรือเปล่า ผมก็เลยให้น้องถ่ายมาอีกหนึ่งรอบ บอกว่าอันนี้น่าจะเป็นคนละช่วงเวลากันนะ ผมก็เลยบอกว่าถ่ายมาให้พี่ดูอีกอีกหนึ่งรูปสิในมุมเดียวกันเลยนะ ได้ภาพนี้มาครับ ทุกคน นี่ครับ ได้ภาพนี้มาเพื่อนๆเขาถ่ายมาให้ผมอีกรอบหนึ่งแต่คนละช่วงเวลากันนะ คนละช่วงเวลากัน เห็นเป็นอย่างนี้เลย ขนลุก นี่ ผมก็เลยถามว่า เฮ้ย เคยเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าแถวบ้านตัวเองอะคนแถวบ้านอะเสียชีวิตอยู่ข้างๆบ้านกัน อยู่ใกล้ๆกัน เสียชีวิตจากโรคหัวใจ เสียชีวิตจากโรคหัวใจเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้ว แล้วบอกว่ารูปพรรณสันฐานนี่คือใกล้เคียงกันมากกับคนที่เสียชีวิตไป เพื่อนๆ เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไง เสื้อผ้าหรือเปล่าใช่ไหม ผมก็เลยให้เขาอัดวิดีโอมาอีกหนึ่งช็อต เอาเป็นวิดีโอมาสักห้าวินะ เขาก็อัดวิดีโอนี้มาให้ผมดู นี่คือวิดีโอที่น้องเขาอัดมาให้ผม ไม่มีอะไรเห็นปะ ข้างนี้ไม่มีเสื้อผ้าหรือว่าอะไร นี่ เป็นเพียงแค่ เอ่อ น่าจะเป็นหมอนหรืออะไรที่เขาตากไว้ นี่แหละ น้องเขาวิดีโอมาเป็นแบบนี้ ผมรู้สึกหลอนภาพนี้มากเลยอะ เนี่ยครับ ยืนอย่างนี้เลยนี่ขาเนี่ย แล้วนี่แขนแล้วตัวซีด ทุกคนดูรายละเอียดของภาพ ดูรายละเอียดของหน้าน้อง กับรายละเอียดภาพเนี่ย ซึ่งน้องไม่ได้มีเหตุผลเลย ที่เขาจะมาทำแบบเล่นๆเพื่อจะส่งมาให้ผมอะทุกคนสามารถส่งภาพที่ตัวเองถ่ายติดผีมาให้ผมได้นะครับ แล้วก็พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่แถวนั้นเคยเกิดเหตุการณ์อะไรอะมาให้ผมแบบนี้ได้ทั้งวิดีโอหรือภาพก็ได้ครับ มาร่วมสนุกกันตอนผมไลฟ์สดนะเพื่อนๆห้ากะโหลกผมคิดว่าเอาเรื่อง เตรียมตัวดูนะ แต่บอกไว้ก่อนว่านี่คือสวนสนุกแห่งหนึ่งครับ ในต่างประเทศไปดูกัน ทุกคนจับสิ่งผิดสังเกตให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันใครเห็นอะไรทันมั่ง ใครสังเกตอะไรบ้าง ผมดูคลิปนี้อยู่สักพักหนึ่งอะ อ่ะเดี๋ยวผมก่อนจะไป ทุกคนเห็นอะไรผิดปกติ นี่ครับ สิ่งที่ผิดปกติไปคือตรงนี้ เขากำลังบอกว่าตรงนี้เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพู และจู่ๆมีคนใส่เสื้อสีขาวโผล่มาได้ยังไง และดูหน้าเขาสิครับ นี่ ถ้าใครสังเกตตอนแรกอะ ผู้หญิงคนเสื้อสีขาวมันหายไปนะเว้ย ทุกคนดูดิ สักพักหนึ่งนะ เนี่ยครับ เนี่ย หายไปแล้ว เห็นป่ะ หายไปแล้ว ทุกคนคิดว่าผู้หญิงคนนั้นหายไปได้ยังไง เขาหลบ เขาหลบไปงี้เหรอ หลบ หลบได้เหรอ ดูนั่งดิ หลบกล้องได้เหรอแบบเนี้ย ทุกคน นี่คือสวนสนุกผีสิง คนที่อธิบายคลิปเขาบอกว่าเพื่อนเขาอะนี่ประเทศญี่ปุ่นนะ เพื่อนเขาบอกว่าเคยมีผู้หญิงเสียชีวิตในสถานที่แห่งนี้ จากการเล่นเครื่องเล่นเนี่ยแหละครับ อาจเป็นไปได้ว่าคือผู้หญิงคนนั้น ยังไม่รู้ตัวเองว่าตายอ่ะ ก็เลยมานั่งเล่น และดูหน้าดิทุกคน ดูหน้าของเขาดิ เนี่ยครับ หลอนปะ น่ากลัวนะ ใช่ คลิปนี้ผมให้กะโหลก ห้ากะโหลกครับ เพื่อนๆ ผมให้ห้ากะโหลก คลิปนี้เป็นคลิปจากบุคคลบุคคลหนึ่งของต่างประเทศครับ เราไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น โปรโตไกส์แน่เลย เฮ้ย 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 ผมขออีกรอบ เดี๋ยว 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 หม้อลอยว่ะ เป็นผีโปรโตไกส์ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ปกติโปรโตไกส์ก็จะเป็นทำสิ่งของร่วงใช่ไหมครับ ต่างประเทศอะของขยับบ้าง ทำเปิด เปิด อันเนี้ย เปิดประตูตรงนี้บ้าง แต่เนี่ยโปรโตไกส์แบบยกของลอยขึ้นมา ในคอมเมนต์ ในคอมเมนต์ส่วนใหญ่เป็นเสียงเดียวกันเลย เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเขาบอกว่าอาจจะเป็นการ ทำขึ้นมา อาจจะเป็นแบบใช้เชือกหรือว่าเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างดึงขึ้นมาเพื่อให้ให้หม้อมันลอยขึ้นอ่ะ แต่ทุกคนถ้าเป็นเชือกเหรอวะ ถ้าเป็นเชือกมันได้เหรอวะ แต่คอมเมนต์ของต่างประเทศส่วนใหญ่เขาบอกว่าน่าจะเกิดจากการทำขึ้นมาให้ยกลอยขึ้นครับ อืม คลิปนี้ผมให้สามกะโหลก <laughs> สามกะโหลก ผมพาทุกคนเข้าไปดูผู้ป่วยโรงพยาบาลบ้าง นี่ครับ ผู้ป่วยคนนี้เขาไปนอนไปนอนห้องผู้ป่วยทั่วไปเนี่ยแหละครับ แต่ไปเจอสิ่งนี้
Que acontece no meu plantão.
É, Denis. Você vai tirar foto minha aqui, viu?
Não tem. Oi. Olha aí, olha aí. Não, sabe, deixa eu ver se tem alguém aqui dentro. Tá vendo? Não tem ninguém aqui dentro. Rapaz, minha nova mesmo aqui. Vocês que não estão acreditando, ó.
Coisas que acontecem no meu plantão, parte dois.
Tem ninguém aqui dentro, ninguém. Vou fechar aqui, deixar escoradinho aqui, ó. Ó. Tenha calma, você fecha já. Ó. Ó, sozinho. Ó, não tem ninguém aqui, ó. Pois. É incrível, hein? Olha, ó. Maçaneta mexendo, ó. Fecha aí, olha. Fecha a porta, vai. Fecha. Fecha. Tá vendo? É, tem ninguém perto da porta, ninguém. Ó. Ó a maçaneta, ó. Olha. Ai, ai.
อ่ะ อ่ะ ใครเคยบ้าง ใครเคยไปนอนในโรงพยาบาลแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้าง มันอาจจะเป็นลมก็ได้ปะ แต่ตอนเขาเปิดเขาเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปอะลมเข้าตรงไหนก่อน มันดูเหมือนไม่มีช่องลมให้ให้พัดเลยนะ นี่คือสิ่งที่เจอในห้องผู้ป่วยในโรงพยาบาลครับ ผมว่าก็ไม่แปลกหรอก เนี่ยผมไม่เห็นเขามีช่องลมนะ แต่ถ้าเกิดว่า นี่ถ้าผมแบบถ้าเขาแบบอธิบายมาอีกสักนิดว่าห้องห้องเนี้ยก่อนที่เขาจะมานอนอ่ะ มีคนเสียชีวิตมาก่อนอ่ะ อื้อหือพีคเลยอ่ะ แต่นี่เขาไม่ได้อธิบายแบบนั้นไว้ แต่มันก็เป็นไปได้ใช่ไหม มันก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าโรงพยาบาลอ่ะ เกิดแก่เจ็บตายอ่ะเนาะ เป็นไปได้ครับ นี่อาจจะเป็นดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปไหนอ่ะ แล้วมาเล่นด้วย ปิดประตูอ่ะ โอ้โห เอาเรื่อง เอาไป สี่กะโหลกครับ นี่เป็นคลิปของประเทศญี่ปุ่นนะ เพื่อนๆ สังเกตคลิปนี้ให้ดีว่ามีอะไรผิดปกติ
簡単だから、そんなの誰でもできるよ。あ、運動音痴だから。え、あ、じゃあ分かった、じゃあ、じゃあやってあげる、やってあげる、やってあげる。あ、じゃあ、ちょっと変わって変わって。
いいよいいよいいよ、しょ。はいはい。
じゃあ見てて、
じゃあ見る見る。え、マジほんと難しいからね。
いくよ。
うん。
せーの。えー。
今一度じっくりご覧いただきたい。消えた頭部。逆上がりをしたことで何らかの見えない力が働いたのか。投稿者でもある男性によると、この日以来、時折首に違和感を覚えるという。
ถ้าคนไทยเรียกเงาหัวไม่มีนะเนี่ย ตอนเล่นตอนแรก ตอนเล่นตอนแรกเขาก็มีหัวนะ แต่เขาเบลอหน้าเขาต้องเบลอหน้า ตอนเล่นตอนแรกก็มีหัวนะไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้นะ แต่พอลงพอเล่นไปปุ๊บกล้องถ่ายไม่เห็นหัวว่ะ ผีญี่ปุ่น เอ้ยไม่ใช่ผีดิ อันนี้ไม่ใช่ผี แต่คือความแปลกว่าหัวผู้ชายคนเมื่อกี้หายไปไหน มันคือความผิดปกติของกล้องเหรอครับ หรือยังไง แต่มันแต่มันก็ชัดเลยนะ ว่าหายไปเลยอ่ะ เนี่ย มันเอาหัวก้มลงไปเหรอ แต่แต่ดูในเขาตัวลงมานะ เขาตัวลงมาอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่มีทางที่หัวจะไม่กระโดดขึ้นมา กระโดดตัว ใช่ปะ คลิปนี้แปลก ไม่ใช่คลิปผี แต่เป็นคลิปที่แปลกประหลาดครับ คลิปนี้ต้องเอาไป ผมให้ห้ากะโหลกเลยอะ นี่คืออาบังล่าท้าผีครับ ไปดูกันว่าจะน่ากลัวแค่ไหนครับไป
رب الكعبة حتى هنا صارت لي أحداث واجد. الله القوي وأنتم الضعفاء. الله القوي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله القوي وأنتم الضعفاء.
โต๊ะขยับ
الله القوي وأنتم الضعفاء.
เขาล่าผีดูเดือดเหมือนกันนะ ชาวอาหรับอ่ะ
مو طبيعي اللي قاعد يصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. ويلي يا ويلي، الله أبوكم، الله أبوكم.
ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
حلفتكم بالله يا من تسكنون هذا المكان، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
คนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮาซานนะคนเนี้ย
نحشة يا جماعة، النحشة. هذه الغرفة دائما فيها بلاوي.
โอ้ยทันนะดูทัน อุ้ยอุ้ยอาบังล่าท้าผีก็เอาเรื่องเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนี่คืออาบังล่าผี ยังไงดีอะมันคนละสไตล์กับที่พวกเราดูอะเดี๋ยวผมจะเปิดของโปรตุเกสให้ทุกคนดูนะแต่เรามาดูคลิปนี้ก่อนว่าทุกคนทุกคนคิดเห็นยังไงอะรู้สึกว่าผมดูแล้วเหมือนโปรตุเกสแหละยินนะนะคล้ายๆโปรตุเกสทำให้ของขยับอะครับเพื่อนๆแต่ก็เขาก็ชาร์จอยู่เหมือนกันนะวิ่งเข้าใส่เลยนะนี่วิ่งเข้าใส่เหมือนกันนะเพื่อดูว่ามันเป็นลมหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าก็ไม่น่าจะใช่ลมและเนี่ยช็อตนี้คือประตูปิดเขาล่าท้าผีคนเดียวนะคนเนี้ยเฮ้ยขาคนเหรอไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ขาโต๊ะเออนึกว่าขาคนอ่าประมาณนี้ครับอาบังล่าท้าผีเป็นไงบ้างครับผมให้ไปสี่กะโหลกพาม